ไก่ของฉัน ไก่ของฉัน
อะไรจะขนาดนั้นเล่าก็แค่ไก่ตัวเดียวเปล่าวะ
เฮ้ยคุณจะไม่เข้าใจอะไรล่ะ ก็ฉันกับไก่ตัวเนี้ยเราผูกพันกันมากเลยนะ
นี่มึงจะดราม่าอีกนานไหมเนี่ย ฮะ เอางี้ดีกว่า คุณพูดมาเลยดีกว่าว่าคุณอยากได้เท่าไหร่
200
100
โอเคดิว
ง่ายจังวะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็นี่มันไก่ของฉันอ่ะฉันก็ต้องเอากลับไปสิ
เฮ้ยได้ไงเล่าก็ผมจ่ายเงินคุณไปแล้วคุณจะเอากลับไปได้ไง
ก็เงินที่คุณจ่ายเนี่ยมันเป็นค่าชีวิตของไก่ตัวนี้ไม่ใช่ค่าตัวของมันสักหน่อย
เดี๋ยวนะ ผมขับรถทับไก่คุณตายแล้วผมก็ชดใช้ค่าเสียหายให้คุณแล้วเพราะฉะนั้นไก่ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นของผมสิถึงจะถูก
มันจะถูกได้ยังไงล่ะก็ไก่ตัวเนี้ยฉันเลี้ยงมันมากับมือเลยนะมันก็เป็นเหมือนลูกชายของฉันนั่นแหละ
เฮ้ยแล้วคุณทำไมไม่ดูแลมันดีๆอ่ะปล่อยให้มันออกมาวิ่งเล่นแบบนี้ได้ไงเล่า
คุณพูดอะไรของคุณอ่ะงั้นฉันขอถามคุณหน่อยที่บ้านคุณมีเด็กไหม
มีสิเด็กอะมีอยู่แล้ว
กี่ขวบ
3 ขวบ
ซนไหม
ซน
แล้วเชื่อฟังคุณบ้างปะ
ก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างแล้วแต่บางครั้งอ่ะก็นิสัยเด็กอะเนาะ
ก็ใช่ไงไก่ของฉันมันเพิ่งจะ2 ขวบเองมันก็ต้องมีซนไม่เชื่อฟังกันมากแหละแล้วฉันจะคุมมันได้ยังไงล่ะ
โอ้ย มึงจะชักแม่น้ำทั้งห้ามารวมกันทำไมวะเนี่ยฮะมันก็แค่ไก่ตัวหนึ่งหรือเปล่าวะและที่สำคัญกูจ่ายค่าเสียหายให้มึงแล้วเพราะฉะนั้นไก่ตัวเนี้ยมันต้องเป็นของกูสิวะ
คุณก็พูดง่ายอะสิคุณรู้ไหมว่าฝ่ายฉันจะเลี้ยงให้มันโตขนาดเนี้ยฉันต้องเหนื่อยแค่ไหนอะฉันต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำฉันขี้ฉันเยี่ยวให้มันเนี่ย คุณลองคิดดูสิถ้าตีเป็นเงินอะมันจะมากมายมหาศาลแค่ไหนอะ คุณพูดแบบนี้ไม่รักษาน้ำใจฉันเลยนี่หว่า โอ้ไก่น้อยลูกแม่ถือว่านินนี้มันวันซวยของเราแล้วกันนะที่เจอคนใจบาปจมูกโตอย่างมึงเนี่ย
คุณผมว่าใจเย็นก่อนนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาดีกว่า ผมว่าเรามาค่อยๆเริ่มแก้ไขปัญหากันใหม่ดีกว่าเนาะ คืองี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ผมขับรถทับไก่คุณตายใช่ไหมแล้วผมก็จ่ายให้คุณ100 บาทถูกไหม ก็เท่ากับว่าผมอ่ะได้ซื้อไก่ของคุณไปแล้วไงมันไม่ถูกตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ถูก
มันไม่ถูกได้ไงอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าตอนที่แม่ไก่มันคลอดเนี่ยมันต้องผ่าคลอดเชียวนะ
ฮะผ่าคลอด
ตอนที่แม่ไก่ตัวนี้ผ่าคลอดอ่ะหมอให้ฉันเลือกว่าจะให้ช่วยแม่ไก่หรือว่าลูกไก่ดีฉันไม่รู้ว่าควรต้องทำยังไงอ่ะฉันก็เลยบอกไปว่าให้ช่วยลูกไก่ก่อน มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ฉันต้องเสียแม่ไก่ตัวนี้ไปไง
โถโถ ชีวิตมึงนี่น่ารันทดจริงๆเลยเนาะ
ก็ใช่นะสิ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณคืนไก่ให้ฉันมาเถอะนะ
เดี๋ยวนะ นี่มึงคิดว่ากูโง่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ มึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไงว่าไก่มาออกลูกเป็นไข่อ่ะ นี่มึงนี่พูดไปเรื่อยนะมึงอ่ะ พูดไปเรื่อยอีกแล้ว
ฉันไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องคืนไก่ให้ฉัน
ไม่ให้ นี่คุณช่วยคุยด้วยเหตุและผลหน่อยได้ไหม
ก็ได้ งั้นฉันจะคุยเหตุผลกับคุณละกัน นี่ฟังนะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ฉันขับรถชนคุณตายขึ้นมา แล้วฉันชดใช้ค่าเสียหายให้ที่บ้านคุณหมดแล้วด้วย นั่นก็หมายความว่าฉันเอาตัวคุณกลับไปได้อะสิ
ไม่ได้สิ
ก็ใช่ไง คุณก็รู้นี่
แต่คุณจะมาสมมุติแบบนี้ไม่ได้ ยังไงอ่ะ ผมไม่มีทางให้คุณหรอกไก่ตัวเนี้ย
ก็คุณไม่ให้ฉันทั้งตัว ฉันเอาครึ่งตัวก็ได้
ครึ่งตัวเหรอ
อืม
ครึ่งตัวก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเป็นมื้อเย็นของผม
ไม่ได้ คุณยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารกับค่าเลี้ยงดูของไก่ตัวนี้ให้ฉันเลย ฉันไม่ให้คุณหรอก
เฮ้ย งั้นแบ่งมาให้ผมสักครึ่งตัวก็ได้
ไม่ให้เว้ย
ไอ้ยา แบ่งมาครึ่งตัว ครึ่งตัวจริง หิวมาก
อ๋อ พี่ครับ พี่ครับ พี่ทั้งสองครับ ช่วยทำบุญทำทานหน่อยนะครับ ถือว่าสงสารผมเถอะนะครับ
เดี๋ยวฉันหาเหรียญก่อนนะคะ
โอ้ย ไม่ต้องไปให้มันหรอก ไอ้พวกเนี้ยนะ รายได้ต่อวันอ่ะเยอะกว่าเธออีก
ฉันไม่เชื่อ
นี่ ไอ้ขอทาน มึงช่วยอธิบายบอกเมียหน้าโง่ของกูหน่อยด้วยว่ารายได้ต่อวันของมึงอ่ะเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ถ้าโชคดีเจอคนแบบพี่ก็ได้ประมาณ 900 ถึง 1,000 อะครับ แต่ถ้าเจอคนทั่วๆไปก็ประมาณ 200-300
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเจอคนแบบกูกับแบบคนอื่นมันต่างกันยังไงวะ ทำไมเจอคนแบบกูแล้วมันต้องได้มากกว่าคนอื่นด้วย ฮะ ต่างกันยังไง
พี่อยากรู้จริงๆเหรอครับ
เออ ก็อยากรู้ดิวะ ไม่อยากรู้ถามมึงทำไมอ่ะ เอ้ย ไอ้ขอทาน เฮ้ย เฮ้ย งง เฮ้ย
สแกนหรือว่าเงินสดครับ หรือว่าจะให้โทรตามตำรวจ
ฮะ โอ้ ถือว่าทำไมได้เยอะจัง เออ สแกนก็ได้ ถือว่าวันนี้เป็นวันซวยที่เจอคนอย่างมึงแล้วกัน ขอทานใช้ไอโฟน
อีกข้างหนึ่งไหมครับ
พอแล้ว
พรุ่งนี้มาใหม่นะครับ
ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
เฮ้ย อิ่มกันแล้วใช่ไหมพวกมึง น้องครับ เช็คบิลด้วยครับ
ทั้งหมด 400 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนจ่ายดีคะ
400ใช่ไหมครับ งั้นผมเป็นคนจ่ายเองครับ
ไอ้ยะ ไอ้เบนซ์มันแย่งพวกเราใจว่ะกูว่านะพรุ่งนี้พระอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันตกแน่เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มึงว่าไอ้เบนซ์มันแอบชิ่งพวกเราหรือเปล่าวะ
ว่าใช่ชัวร์เลยว่ะ
<laughs> นี่ยังไม่ชัดพออีกเหรอคะ
แต่นี้มันหลอกกันนี่หว่าโจ๊ก
โถ่ยมึงโต
<coughs> น้อง เพื่อนพี่กลับกันหมดยัง
กลับหมดแล้วค่ะ
เออ <coughs> แล้วน้องเห็นเสื้อที่พี่วาง
ฮันแน่ตับเสื้อตัวนี้อยู่ละสิ
อ๋อใช่ใช่เออใจมากนะ เออว่าแต่เขาจ่ายตังค์กันหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ ใครเป็นคนจ่ายอ่ะ
อ๋อฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครจ่ายอ่ะแต่ที่แน่ๆเขาเอาเงินจากในกระเป๋าเสื้อของคุณเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ เอาเงินจากกระเป๋าเสื้อพี่เหรอ โทษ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 โมสังโค โอ้ยพวกนี้นี่ไปไม่ได้จริง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรอีกอ่ะ
ค่าอาหารยังเคลียร์ไม่ครบเลยนะคะ
ฮะ เอ้าเมื่อกี้บอกว่าจ่ายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ในกระเป๋าเสื้อพี่มันมีแค่200อะค่ะมันขาดอีก200ค่ะ
ขาดอีก200แล้วทำไมไม่เก็บกับพวกมันอ่ะเพื่อนพี่อ่ะ
อ๋อก็เพื่อนพี่เขาบอกว่าให้มาเก็บจากพี่ตอนที่พี่มาเอาเสื้อค่ะ
ให้มาเก็บจากพี่ปาโทธรรมโมสังโคไม่เอาไม่จ่าย
เฮ้ยจะไปไหน
กลับบ้านไง
จะจ่ายไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายกูดีจมูกมึงแตกนะ เอาโซนสแกน
อ่ะสแกน กินแล้วไม่จ่ายเพื่อนเวร มาซบจริงเพื่อนดูเดี๋ยวกลับไปจะไปคอมเพลนจะไปฟ้องทุกคนที่หน้าเหมือนพวกมันไปฟ้อง น้องครับ พอดีว่าเพื่อนพี่อ่ะเห็นน้องน่ารักดีก็เลยอยากจะขอ add ไลน์น้องครับ สะดวกให้ไลน์เพื่อนพี่ไหมครับ
ไหนล่ะคะเพื่อนพี่
นู่นนะครับคนที่นั่งอยู่บนรถนู่นนะครับ พอดีเพื่อนพี่เนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าสู้หน้าผู้หญิงเท่าไหร่ครับก็เลยส่งพี่เนี่ยมาขอไลน์แทนนะครับ สะดวกให้ไลน์เพื่อนพี่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ พี่ครับพี่ครับ พี่
คุณ
เออคืองี้ครับ เพื่อนผมคนนู้นนะครับเขาอยาก add ไลน์พี่ครับเขาชอบพี่มากเลย พี่สะดวก add ไลน์เพื่อนผมไหมครับนู้นนะครับ
อ๋อ ได้สิครับ
ครับ งั้นพี่ช่วยโบกไม้โบกมือทักทายเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับไปบอกเพื่อนผมก่อนนะครับ ว่าพี่โอเค
ได้ครับได้ครับ
โทษนะน้อง เพื่อนพี่อ่ะมันบอกพี่ว่ามันดูพลาดไปอ่ะมันบอกว่าพอดูหน้าน้องชัดๆแล้วเนี่ย หน้าน้องอ่ะโคตรใหญ่เลย ใหญ่กว่ากะละมังที่บ้านอีก แล้วหุ่นก็อย่างกับถังแก๊สหน้าผากก็ล้าน แต่งตัวก็ไม่เป็น หัวก็เถิก โอ้นี่หัวหรือ ลานจอดรถ มันพูดอย่างเงี้ยครับ
พี่ไปบอกเพื่อนพี่เลยนะพูดแบบนี้ลงมาต่อยกันดีกว่า
พี่ต้องขอโทษแทนเพื่อนพี่ด้วยนะครับ เพื่อนพี่มันเป็นคนแบบนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวพี่ไปบอกเพื่อนพี่ให้นะ ใจเย็น <laughs> พี่ครับ
เพื่อนคุณว่าไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับ เพื่อนผมอะบอกว่าเขาเพิ่งสังเกตเห็นหน้าพี่ชัดๆก็ตอนที่พี่โบกไม้โบกมือเมื่อกี้นี่แหละครับมาบอกผมว่าตกใจมากเลยครับเพราะว่าหน้าพี่อะเหมือนซอมบี้ในหนังผีชีวะยังไงอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็มันเขาบอกผมมาด้วยนะว่า ผมของพี่เนี่ยมันมากมันจนเอาไปผัดกับข้าวทำโต๊ะจีนได้50โต๊ะเลยครับมาบอกมาแบบนี้ครับ ว่าแต่ผมพี่ไม่ได้สระมาหลายวันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ว่าไปเรื่อยผมเนี่ยผมเพิ่งสาเมื่อกี้นี่เองผู้หญิงนิสัยแย่ๆแบบเพื่อนคุณเนี่ยผมไม่เอาด้วยหรอก
ใช่ครับ มันนิสัยแย่มากเลยนะเพื่อนผมเนี่ย
คุณไปบอกเพื่อนคุณเลยนะว่าไลน์อ่ะถ้าไม่ให้ผมก็ไม่เอาถึงให้อ่ะผมก็ไม่เอา
ได้ครับ น้องๆเพื่อนพี่บอกว่านิสัยน้องแย่มากเลยแย่จนอยากจะขับรถชนน้องให้ตายเลยอย่างเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ย
เออเอาดิแน่จริงก็ชนดิก็ทุบรถให้เละแม่งเลย
ได้เดี๋ยวพี่ไปบอกเพื่อนพี่นะ พี่ เพื่อนผมอ่ะฝากมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะทุบรถพี่ให้เละเลยแล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวจะกระทืบขาพี่ให้หักเลยจนขับรถไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยพี่
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขอลงมาเคลียร์กับเพื่อนคุณหน่อยสิ
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนพี่อย่าไปเคลียร์กับมันเลยนะเพื่อนผมอ่ะนิสัยไม่ดีถึงพี่ออกไปเคลียร์ เกิดปัญหาขึ้นมามันจะเสียเวลาพี่เปล่าๆอ่ะนะ
ก็จริงอย่างที่คุณพูดนั่นแหละงั้นคุณรีบไปเถอะ
ครับ <coughs> น้องครับ
เพื่อนพี่มันว่าไงบ้าง
อย่าไปสนใจเพื่อนพี่เลยนะครับ สมองเพื่อนพี่เนี่ยมันเลอะเทอะ
ใช่เพื่อนพี่มันบ้า
เอางี้ดีกว่าครับพี่ว่าเราสองคนมาแลกไลน์กันไว้พี่จะได้ปกป้องน้องได้ไงครับ ส่วนเพื่อนพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีบไล่มันกลับบ้านให้ไปกินยาเดี๋ยวนี้แหละ นะไม่ต้องไปสนใจมัน
ดีนะที่เพื่อนพี่มีเพื่อนแบบพี่อะไม่งั้นคงโดนลุมกระทืบไม่รู้กี่รอบละ มาเดี๋ยวหนูสแกนเอง
ได้ครับ อย่าไปโมโหเลยนะครับผ่อนคลายรีแลกซ์เดี๋ยวพี่ขออนุญาตพาน้องไปทานข้าวอร่อยๆเป็นการขอโทษนะจ๊ะโอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเคไปกันเลย ลืมของครับลืมของ